ไปดูคติประจำใจเด็กโอลิมปิกคณิตศาสตร์คือมีโอลิมปิกวิชาการคุณเอกราชก้องพอรู้
อ่า
นะ
ค่ะ
ก็ยังมีกิจกรรมอยู่ใช่ไหมน้องไบร์ทเป็นเทศกาลโอลิมปิกวิชาการจะมีคณิตศาสตร์เคมีชีววิทยาฟิสิกส์อะไรต่างๆเนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่แล้วก็จะเดินทางไปแข่งขันกันที่ต่างประเทศดังนั้นน้องๆเนี่ยถือว่าเป็นระดับหัวกะทินะคะ
เป็นยังไง
ครับ
ปรากฏเมื่อวานที่เป็นที่พูดถึงเนี่ยคือน้องๆที่เป็นตัวแทนไปแข่งคณิตศาสตร์โอลิมปิกเนี่ยเขาจะพูดถึงคติประจำใจของตัวเองค่ะ
ยังไงล่ะ
แล้วดูนะคะเรียกรอยยิ้มให้ใครหลายคนที่ได้ผ่านมาอ่านน้องน่านน้ำนายวสวัสดิ์ระวังวงเตรียมอุดมศึกษาคติประจำใจก็คือ ที่ผมมีวันนี้ได้เพราะผมผ่านเมื่อวานมาแล้ว
เออ เออ
ค่ะ
คือต้องตีความ เด็กสมัยนี้ก็อาจจะคิดในมุมว่าก็ถึงจะมีวันนี้มันต้องผ่านเมื่อวานที่ยากลำบากมา มันถึงจะมีวันนี้ที่มั่นคง
ใช่ เป็นคติประจำใจอ้าวอีกคนนึงค่ะน้องแก่นสรัญยูทองจรัสเตรียมอุดมศึกษาเหมือนกันคติคือเดิน1กิโลเมตรกับวิ่ง1กิโลเมตรได้ระยะทางเท่ากัน
เอกราชลุงหน่อย
โอ้โหเริ่มลุงเริ่มจะปวดหัวเพราะคิดตามหลาน
ตีความสิ คือระยะทางอะเท่ากันแต่เวลามันไม่เท่ากัน
ใบว่าอันนี้คมคาย
อืม
แปลว่าอะไร
ก็แปลว่า1กิโลเท่ากันก็จริงคุณเลือกเอาสิคุณจะเดินหรือคุณจะวิ่ง
นี่
ใช่ไหมคะ
นี่ตีความ
โอ้น้องคิด
ถ้าน้องดูอยู่ใช่ไม่ใช่
<laughs> บอกพี่ไบร์ทด้วย
บอกพี่ไบร์ทหน่อย มันสื่อความหมายอะไร
<laughs> ค่ะ ค่ะ
หรือจะหมายความว่า ไม่ต้องรีบไปเรื่อยๆ สุดท้าย1 กิโลเท่ากัน
อะไรอย่างนั้นหรือเปล่า
เอามันก็คนละมุมนะ
ค่ะ
ลุงหน่วยคิดยังไงอ่ะ
แต่ลุงปวดท้องไงลุงก็วิ่งไว้ก่อนล่ะ
ไปเรื่องอะไรเนี่ย
ลุงเดินไม่ไหวบางสถานการณ์
อีกนิดหน่อยไหม
เอาอีกสักคนหนึ่งค่ะน้องหยางวรพาสมีจิตไพศาลกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยคติประจำใจคือความพยายาม อยู่ที่ไหน ปกติความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นใช่ไหมคะ
อันนี้คือความพยายามแล้วหยุดวัก อยู่ที่ไหน
ใช่
ตั้งคำถามกับตัวเองมั้ง หรือยังไง
<laughs> ก็อาจจะแฝงอะไรเหมือนกันที่เป็นข้อคิด
คือบางคนอาจจะบอกว่าความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายามก็ยังอยู่ที่นั่นแหละ เมื่อมันไม่ถึงสักทีอันนี้แล้วแต่มุม
ไม่อันนี้มันอันนั้นมันคนแถวนี้
ผม
คนแถวนี้ใช่
อ่ะ